สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เจอกันอีก คนขายสุ่ม Family นะครับ แล้วก็ตัวผมก็ช่างต้อมนะครับ แล้วก็อีก จะมาประชาสัมพันธ์สั้นๆ ไม่ยาวลงคลิปสั้นๆนะครับ ในเดือนพฤษภา กรงจักรใบแรกนะครับ เสร็จเรียบ เหลือแต่ใส่ก้นแล้วก็ใส่ประตู นะครับ จะให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็นู่นแหละพ่นสีจะให้ดูทีละใบนะครับ จะเพิ่มตรงลายตะขาบตรงนี้ให้นะครับ ปกติมันจะไม่มีตรงนี้เนาะ แล้วก็คนที่เคยสั่งไปมันจะไม่มี แต่ ผมจะเพิ่มจะทำไม่ให้เหมือนกัน แล้วก็ไม่ให้เหมือนเดิม ไม่ซ้ำซาก แต่ ตอนนี้จะเพิ่มลายเป็นเอกลักษณ์ของ ช่องผมนะครับ ว่าต้องใส่ตรงนี้ ถ้าขึ้นราคาแค่ <coughs> ถ้าผมขึ้นราคาผม แค่สั่งหวายมาใส่ให้คิดค่าช่าง20 บาท เส้นละ20เนาะ ตัวนี้ก็ใส่ ตรงนี้ก็ใส่ ตรงนี้ก็ใส่2เส้นคู่ แล้วก็ข้างล่างอีกเส้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าหวายเส้นผมใช้หวายแท้ ขีดละ100นะครับ ที่ผมสั่งมาคือขีดละ100คือมาใส่นี่ก็ถือว่าเยอะอยู่ หมดไม่น้อยนะครับกว่าจะได้เนี่ย ก็ประมาณ1.50 เมตร 2เส้นนะข้างบนเนี่ย2เส้นนี่คือประมาณ ตัดมา1.50 เมตร 2เส้น แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็คือเมตร แล้วไม่ถึงเมตรประมาณ60 เซน ตรงนี้เนาะ แต่ตัวนี้น่าจะหมดประมาณ3เส้นเนาะ3หรือว่า4เส้น เส้นละ1.50 เมตร ก็ใส่ ตรงนี้ผมใส่คู่นะ เดือนมิถุนาเนาะ ถ้าใครสั่งมาใหม่ ผมจะใส่ให้หมด ที่ผมได้ขึ้นราคาเนาะ ถ้าขึ้นราคาผมถึงจะใส่ให้เนาะ แล้วก็ใส่เพิ่มมา1 1 2 3 แล้วก็ตัวนี้กรงจักรครับ แล้วก็อีกลาย อื่นเหมือนกัน ตรงไหนที่ ใช้เชือกใช้เชือกถักผมก็จะใส่หวายให้หมด นะครับ เหมือนกันหมด ตรงนี้ก็เหมือนกัน แต่ทรงกอง จะมี ลายคู่ ใส่ลายคู่ไปตรงหัวมันเนาะ บนประตู ก่อนประตูข้างบน จะใส่ เดี๋ยวถ้าใส่ ถ้าเสร็จ ถ้าได้ทำ ถ้ามีคนสั่งผมถึงจะทำให้ดูเนาะ แล้วก็ อีกอย่างนึงก็ ก็จะเพิ่ม ให้มันดูแล้วมันมองเข้าไปให้เหมือนแบบ ธรรมชาติที่สุดถ้ามองไปเห็นเชือกมันก็ มันดูแล้วมันไม่เนียนตาไม่เป็นธรรมชาติแล้วก็ดูแล้วมัน ยังไงล่ะ ให้มันยกคุณภาพของ กรงนกผมขึ้นไปอีกเนาะถ้าใส่ลาย นะถ้าใส่ก็คือใส่ได้แต่มันต้องเพิ่มเวลาไปอีกผมก็ต้องเร่ง บวกจากทำงาน10 ชั่วโมงผมก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกเป็น12 ชั่วโมงต่อวัน นะครับ ก็ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ ก็เดือนนี้เงียบ ยังไม่มีใครทักมาเท่าไหร่นะแต่เดือนพฤษภาเต็มแล้ว ก็ยังเหลือเดือนมิถุนายนนะครับก็รีบๆหน่อยจะเต็มแล้วเดือนมิถุนาจะเต็มแล้ว แต่ ก็ ทักมาผมก็กักไว้ก่อน คือให้ใกล้ๆได้สักประมาณ 7-8 ใบแล้วผมก็จะเริ่ม จองให้จองคิวกันเนาะ ก็เพิ่ม คือเพิ่มไปอีก200คงเปล่านะแต่อุปกรณ์ครบนะ ครบรวมอุปกรณ์น่ะผมจะขึ้นให้อีก100เพิ่มไป100เนาะ รวมอุปกรณ์ก็ คือ มัน ก็ต้องเสียค่าส่ง เสียค่าส่งเสียอะไร ซื้อกล่องให้อีกเนาะครับ ก็คิดดูถ้าหักโน่นหักนี่มามันก็ <coughs> โทษครับ คือทำเพราะใจรักความสนุก ทำเพราะเราชอบ คือได้นิดๆหน่อยๆดีกว่าไปเป็นขี้ข้าเขา ดีกว่าไปเป็นลูกน้องเขา เพราะนิสัยผมไม่ชอบ พอเรา ก็โอเคพรุ่งนี้ก็จะไป ตัดไม้อีก เพราะวันนี้ได้แต่ไม้มาขึ้นลายมัน ไม้ขึ้นลายนี่คือไม้ปีหนึ่งนะครับ ไม้ปีหนึ่งนี่ติวเปลือกมันติวมันบ้านผมเรียกติวถ้าเปลือกไม้น่ะเอาเฉพาะติวมันนะ มันจะเหนียวจะไม่หักไม่แตก ไม้ปีหนึ่งเนาะ นี่ครับ ถ้าไม้ซี่ เป็นซี่เป็นตรงนี้ ตรงโครงมันเนี่ย เราต้องใช้ไม้ ให้ติวมันสีแดง ประมาณไม้ปีครึ่ง ปีครึ่งขึ้นไปแต่อย่าให้มันแก่มากเพราะว่าติวมันจะแตก แล้วมันก็จะทำยาก ก็ให้มันออกเขียวเขียวออกแก่ๆ ก็เราขูดขูดดูก็ได้ทั้งขูดขูดออกแล้วมันแดงก็ใช้ได้แล้วตอนนั้น ก็วันนี้ก็ ประชาสัมพันธ์บอกแค่นี้นะครับ ให้ดูชัดๆก่อนนะว่าสวย นะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ใส่ลายเหมือนกันนะครับ ข้างล่าง เป็นลายเหมือนกันเนาะกงจักร ใส่ลายลูกศรนะลายตัววีนะ นี่ครับ ใส่ให้ดูเนาะ ข้างบนก็ใส่ตะขาบล็อกไว้ให้แน่น สวยงาม โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมากคนขายสุ่มแฟมิลี่ก็ฝาก กด Subscribe กด ติดตาม กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ